โดนแล้วครับผมพี่หลวงโดนแล้วนะครับผมตัวนี้มีไซส์ครับผม น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ดูครับดู นี่ครับปลาช่อนนะครับผม มาช้าแต่มานะครับ ดูครับดูครับไอช่อนตัวนี้ต้องมีร่วม2 โลอ่ะ ใหญ่ๆครับผมหู เกี่ยวข้างด้วยไม่ใช่นี่หว่า โลกว่าแล้วหลุมมันหรือเปล่าพี่ ได้เห็นหน้ามันแล้วเนี่ยบิดทางนี้เออทิมตรงหัวมัน อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นพี่ใจเย็น มันไปไม่ได้อะดิ
มันไม่ออก มันติดหญ้าไงมันไปไม่ได้
ติดดูยาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
มันเกี่ยวหางนี่แหละ
ต้องช้อนตรงหัวเปล่า เออได้แล้วหูเบลเลอร์เลยครับผม2 โลมีครับตัวนี้
น่าจะมี 2 โลตัวนะ
รอดแล้วครับ
โอ้โ
เกี่ยว
ถึง
ห
ด้วยเย็ดแค่
จะเกี่ยวหลัง ถึงจะเกี่ยวหลังแต่ก็ยังมาแล้ว
ใหญ่เกิน
เกี่ยวหลังด้วย
ใหญ่จัด
ปลาโดเราซื้อมาครึ่งวันไม่โดนดูดิดูเขามาไม่กี่ไม้เองเขายก
ก็มันขึ้นอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ตรงนี้เนาะ
เหมือนตอนที่พี่มาไหมผมตื้อตรงนี้นานพี่ตีมาไม้เดียวเอง ดูดิเขามายกปลาแดก
นี่ครับผมมีหลวงโดนแล้วนะครับมาช้ามา10 โมงอ่ะตัวนี้ 2 โลมีแน่ครับ
มันจะสวยอะปะ
ใหญ่ๆเลย
คนมันจะสวยทำไงได้
ปลาตรงปกนะพี่หลวงนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ไปไหนด้วยนะ
ตรงปกแน่นอน
คนบุรีไม่ได้เท่าไหร่แล้วตรงเนี้ย
ขนาดติดงานพี่หลวงบอกต้องมาให้ได้คิดดูอ่ะ
อุ้ยมี2ครึ่งแน่เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ต้องหลุดอ่ะ
เนี่ยอันนี้ช่างได้อยู่ อันนี้ช่างได้น่าจะได้อยู่ นี่จะต้อนก็มีในเป๋า
ดีนะยังเกี่ยวอะถ้าฝืนไม่หลุดได้นะ มาย่าไปลง YouTube นะพี่
ครับผมตามสบาย
นี่ครับผมดูครับใหญ่จริงครับไอช่อนนะไม่ใช่ชะโดนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
แล้วเมื่อไหร่อีกเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ